วิธีการสร้างหัวกะโหลกเราจะใช้การปั้นแบบที่ 2 ที่ไม่ใช่การสร้างแบบ polygon แต่ใช้วิธีการสร้างแบบ sculpting อย่างง่ายนะคะ ให้เราสร้างคิ้วขึ้นมาในฉาก จากนั้นให้เลือกเป็น Multi Resolution คลิกที่ Subdivide วัตถุก็จะโค้งขึ้น คลิก Subdivide ซ้ำ แล้วก็สัก 4 ครั้งนะคะ จนกระทั่งขึ้นเลข 4 หมด เราไปที่ Layout ที่ชื่อว่า Sculpting คลิก จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าจอของ Sculpting ที่มี brush อยู่ด้านซ้าย แล้วก็หน้าจออยู่ด้านขวา เพื่อความชัวร์เรากดเลข 1 เพื่อให้เราอยู่ใน Front Perspective จากนั้นเราสามารถที่จะระบายลงไปบนโมเดลได้ เราคลิกที่ตัว X เพื่อให้สามารถระบายสองข้างพร้อมๆกัน เวลาที่เลื่อนซ้ายขวาเราจะเห็นว่าวัตถุเรากลายเป็นวัตถุอย่างง่าย เป็นเพราะว่าจะทำให้เราสามารถทำงานด้วย Blender ได้เร็วขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดู brush ต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ brush ชิ้นที่ 1 คือ Draw เมื่อกดคลิกซ้ายเข้าไปที่วัตถุซ้ำๆก็จะมีส่วนนูนขึ้นมา นี่ที่จะเห็นว่า4เนี่ยอาจจะความละเอียดยังน้อยไปก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 5 viewport เป็น 5 ส่วนนี้ถ้าหากว่าคอมไม่แรงก็จะทำงานช้านะคะ ตัว F เกิดขึ้นเพื่อให้เราสามารถที่จะย่อขยาย brush ได้ กดตัว F 1 ครั้ง แล้วก็เลื่อนเมาส์เพื่อให้ brush เนี่ยขยายใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงนะคะทำให้ขนาดกำลังพอดี จากนั้นถ้าหากว่าเราคลิกซ้ายเข้าไปที่วัตถุวัตถุนูนขึ้น เราคลิก Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ระบายเข้าไปบนวัตถุ วัตถุก็จะเล็กลง ในที่นี้ก็ให้กดตัว F เพื่อลดขนาด แล้วก็ทำให้ส่วนนี้เป็นลูกตาของหัวกะโหลกนะคะ เราจะปั้นหัวกะโหลกกัน ไปที่ด้านข้าง แล้วก็ทำให้แบนลงลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นถ้าหากว่าเราต้องการให้หัวกะโหลกของเราเรียบเนียนขึ้น เรากดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกเข้าไป กะโหลกของเราก็จะเรียบเนียนขึ้น ต่อไปเป็น brush คือ Grab หรือตัว G เรากดตัว G แล้วก็ดึงเอาพื้นผิวมาข้างหน้า ก็จะทำเหมือนกับเป็นฟันของหัวกะโหลกนะคะ ถ้าหากว่าคอมเราค่อนข้างจะแรงโอเค เราสามารถจะ apply เอาโมเดลนี้ได้ตอนนี้นะคะ กดคลิกด้านขวาแล้วกด apply ตอนนี้โมเดลเราถ้าเข้า edit mode ก็จะเห็นหน้าตาของโมเดลเป็นตามที่เราปั้นไว้ เราสามารถเพิ่ม multi resolution ต่อไปได้ เพื่อให้โมเดลมีความละเอียดมากขึ้น จากนั้นก็เข้ามองหา reference หัวกะโหลกนะคะ ในที่นี้เราอาจจะปั้นไม่ได้ละเอียดมาก แค่พอใช้งานตัว sculpting ได้ ก็จะมีลูกตาสองข้างแล้วก็จมูกที่โบเข้าไปนะคะให้เรายื่นตัวปากขึ้นมาให้อยู่ข้างหน้าก่อน โดยการกด G แล้วก็ยื่นเอาส่วนปากมาด้านหน้า แล้วก็กด G เพื่อ ขยับดวงตาให้ได้กรอบตา จากนั้นก็กดคลิกที่ดอตัวแรก Ctrl ค้างไว้แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเหมือนกับ รูของจมูก ถ้าหากว่าเราเข้า Edit Mode ตอนนี้จะเห็นว่า โมเดลของเราจะค้างไว้ในส่วนที่เรา Apply ไป ในขณะที่ถ้าหากเราใช้ Multi Resolution เราสามารถที่จะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น หรือเพิ่มความละเอียด สูงสุดแล้วลดกลับมาได้นะคะ ถ้าหากว่าเรา Apply ตรงไหน โมเดลก็จะถูกแช่ไว้ขณะนั้น มีอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในโหมดครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ Multi Resolution เราสามารถจะกดที่คำว่า Remesh ได้ เมื่อเราคลิก Remesh วัตถุก็จะถูกทำให้กลายเป็นค่าความละเอียดต่ำ แต่ว่าคงตามรูปร่างที่เราสร้างไว้ในปัจจุบันนะคะ อาจจะ ลดไปทำเป็นเหมือนกับขอบปาก ถ้าหากอยากได้ความละเอียดมากขึ้นก็ลดคำว่า Voxel Size จาก 0.1 เป็น 0.08 แล้วกด Remesh โมเดลก็จะละเอียดขึ้นนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็นจุด 02 กด Remesh วัตถุก็จะกลายเป็นความละเอียดสูงมากนะคะ สูงมากทีนี้ก็ดู reference แล้วก็ระบายไปอย่างเช่น ส่วนที่เป็นปากเป็นฟัน เป็นต้นนะคะ ถ้าหากว่าต้องการละเอียดมากเนี่ยต้องใช้เวลาในการปั้นมากๆ แต่ว่าส่วนที่ เป็นอุปกรณ์ในการใช้ก็จะมีแค่ตัวดอ อื่นๆก็จะมีอย่างเช่น inflate ที่ทำให้วัตถุนูนออกมาเป็นก้อน ประมาณว่าโป่งขึ้นมานะคะ ถ้ากดชิปก็จะเป็นการ ทำให้วัตถุเนียนขึ้น อาจจะทำให้โป่งขึ้นมาข้างหน้าก็ได้ หรือกด G แล้วก็ ค่อยๆทำให้รูปทรงเกิดขึ้น ถ้าหากว่าทำไปทำมาละเอียดมากเกินไปแล้วมัน ใช้เวลานานในการดึงเอาวัตถุ ส่วนต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะ ลดหรือว่า remesh ได้เรื่อยๆ อย่างเช่น 0.2 ละเอียดมากเกินไป เราเปลี่ยนเป็น 0.5 แล้วกด remesh จากนั้นก็กลับมาเป็น 0.2 อีกครั้งเพื่อให้ ระบายได้ชัดเจนขึ้น หรือกลับเป็น 0.5 จากนั้นก็ ปรับรายละเอียดกว้างๆได้ไวกว่า ในที่นี้เราก็ถ้าหากว่ายังไม่ค่อยเก่งก็ดูภาพเรื่อยๆนะคะ ภาพจะช่วยทำให้เรา สามารถปั้นได้ใกล้เคียงกับแบบมากขึ้น แล้วก็ดูว่าทรงตาเป็นแบบนี้จะต้อง มาแบบไหน เราก็ค่อยๆทำแล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆ ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ดูแบบแล้วก็ทำเองนะคะ เพราะว่าการดูคนอื่นทำก็จะไม่เท่ากับทำด้วยตนเอง ส่วนวิธีการก็อย่างที่ ได้ แนะนำเทคนิคไปแล้ว ก็จะต้องกลับไปดูภาพของจริงเพื่อเปรียบเทียบในที่นี้ถ้าหากว่ามีเมาส์ปากกาก็จะช่วยทำให้ เรากดน้ำหนักของการ ระบายส่วนต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเมาส์ตอนนี้อาจารย์ก็ ใช้เมาส์อยู่ ถ้าหากว่าต้องการกดเป็นร่องก็จะมีส่วนต่างๆที่เราใช้ได้อย่างเช่นการใช้คลีตจะทำให้โมเดลเนี่ยเกิดเป็นร่องเหมือนกับเอามีดปาดลงไปเป็นต้นนะคะ แล้วก็ดูว่า ส่วนด้านล่างนี้ก็จะปาดลงไป เป็นต้น ส่วนนี้ก็จะข้างล่างจะหายไปเป็นรูเราจะทำยังไงดี เราก็ไปที่ edit mode ไปที่ edit mode แล้วค่ะ แล้วก็เลือกเอา select cursor เป็นต้น จากนั้นก็ระบายส่วนที่ต้องการจะลบ แล้วก็กด delete face ไปเลย เป็นต้นนะคะ แต่ว่าตอนที่เราระบายไปเรื่อยๆ เราก็ต้องระวังอย่าให้โดนเหมือนกับ ฝั่งทะลุไปฝั่งตรงข้ามที่เราไม่ต้องการเป็นต้น เรากดอย่างเช่นแบบนี้นะคะ ก็จะเลอะเทอะไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเราระบายเสร็จ เราก็ต้องกด X-ray แล้วก็ส่วนที่ อยู่ด้านหน้าเราอยากจะคงไว้ก็ต้องกด Ctrl แล้วก็ระบาย เพื่อไม่ให้ไปเผลอลบด้านหน้านะคะ นี่ก็กด delete face ส่วนที่เป็นรูด้านล่างนี้เราก็ ระบายต่อไป เห็นเป็นรูแล้ว ส่วนนี้เราก็ระบายไป ขยับ รูปร่างไป นะคะ จนกระทั่งได้ทรง กะโหลก ออกมา ก็ค่อยทำ ว่าถ้าอาจารย์แนนทำไปเรื่อยๆอาจต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการค่อยๆใส่รายละเอียดถ้าหากว่าถ้าใช้เมาส์ปากกาเนี่ยก็ จะ ทำได้ดีขึ้น ถ้าหากว่าเกิดเหมือนกับพังบ้างก็เป็นไปได้ว่าเพราะว่าเราลบแล้วก็โมเดลสองข้างไม่เท่ากัน ถ้าทำไปทำมาแล้วโมเดลสองข้างไม่เท่ากัน เราสามารถแก้ไขได้โดยการไปที่ Symmetry แล้วก็ คลิกที่คำว่า Symmetrize ลบ x ก็บวกลบ x to บวก x หมายถึงฝั่งลบ x จะเหมือนกับบวก x เราสามารถเปลี่ยน direction ได้อย่างเช่นเป็นบวก x to ลบ x ก็คือขวาไปซ้ายแทนแต่ก่อนอื่นตอนนี้ลบ x to บวก x กด Symmetrize เราจะเห็นว่าหน้าฝั่งซ้ายกับ จะเหมือนฝั่งขวา แต่ถ้าหากว่าเลือกเป็นบวก x หน้าฝั่ง ก็จะสลับฝั่งกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบฝั่งไหนอ่ะ ทีนี้จะแนนพอใจกับหน้าแบบนี้ เมื่อเรากด Remade ถ้าแบบนี้คือ Remade แล้วพัง เราก็ใช้วิธีอื่นอย่างเช่น Multi Lasso Subdivide เพิ่มไป แล้วกด Apply ถ้าหาก Apply ปุ๊บ หน้าตาของเมดเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆเพิ่ม ไป ด้าน detail นั้นก็ต้องสังเกตละเอียด ค่อยๆทำเข้าไป ถ้าหากว่าคลิกเข้าไปแล้ว brush ขึ้นมาเยอะ เราสามารถลดความแรงของ brush ได้โดยการเลือกที่คำว่า strength นะคะ 0.5 อาจจะเลือกแค่ 0.1 จะค่อยๆขึ้นมาเบา ถ้าหากว่าใส่เป็น1เนี่ย ก็เวลาลากก็จะขึ้นมาเยอะ เป็นต้น หลักๆก็คือใช้ตัว draw inflate ที่ทำให้โป่ง แล้วก็มี crease ที่ทำให้กดล่อง ในส่วนของ crease เราสามารถเปลี่ยนคำว่า fall off เป็น แหลมๆนะคะ เป็น sharp แล้วลอง คลิกที่วัตถุเนี่ย เราจะได้รูที่ แหลมขึ้น จะเห็นว่าส่วนนี้ก็จะเป็นรู แล้วก็อาจจะเอาไปลบเหมือนด้านล่าง นี่ก็จะ กระดูกต่างๆ จะเพิ่มความละเอียดของโมเดล คราวนี้ก็จะลองดูว่า remesh ได้ไหม อันนี้เหมือนกับ remesh ของอาจารย์จะไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ จะต้องใช้เป็น multi reso อย่างเดียว จากนั้นก็เพิ่มตัวฟันจะสร้างโมเดลขึ้นมาทีละชิ้น แล้วก็เสียบเข้าไปบนฟันก็ได้ ก็จะเนียนมากกว่า ในที่นี้ก็จะ ทำคร่าวๆ ก็คือ ใส่ไปเป็นซี่ฟัน ต่างๆนะคะ ก็จะทำประมาณเบื้องต้นนะคะ